สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม ชื่อเกมอะไรวะ เอารถที่สยองขวัญนิดนึงนะ พอดีวันนี้เรามาเล่นกับน้องผมสองคนนะฮะ ด้วยการที่จะท้าทายในการเปิดเพลงโปรดเธอดวงใจนะฮะ ไปฮะเพราะน้องเขาทำบอสนะฮะ ครับ ไม่เอาเฮีย
เข้าซ้ายนะ
เกือบไม่รอดละ
หยิบรถพังเลยโห ไปถึงแล้วไปขับเลย
Go
มันต้องมีอะไรแน่เลย
โอ้โหโคตรหลอนเลยบรรยากาศโคตรน่ากลัวขึ้นอ่ะคอมเพลงเนี้ย เหมือนได้ดูธี่หยดต่อธี่หยดสามอ่ะ ธี่หยดสามนี่เอ้ยตกใจโอ้ยตกใจ ตกใจเฮ้ยมันตัวอะไรงอเมื่อกี้อ่ะ ตกใจอ่ะ
ข้างขวาใช่ไหม
ขวาขวา
ว้าว
ไอ้เฮ้ย
พ่อเหอะ
โอ้ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
กด restart กด refresh ด้วย
โคตรน่ากลัว
มาตายอะไรไม่ตายแม่งเอ้ย แม่งมาตายเพราะกำลังจะเลี้ยวเข้ารถตก เอ้าตอนแรกที่เลี้ยวทำไมมันไม่เห็นจะตกวะ
เออนั่นดิ แล้วตกก็
ตอนแรกที่เลี้ยวตอนเที่ยงคืนอะมันไม่เห็นจะตกเลย
ฟ้าแบบ ใส่หูฟังไหม
อันนี้น่ากลัวขึ้นอ่ะ
ด้วยหูฟังจะได้เพิ่มระดับความเสียงของเสียงจะเป็นเลนลือ
เฮ้ยทุกคนเปิดเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดทางผิดทาง
ถูก
หัว
หรือว่าจะรถตกซะแล้ว
ก็แอบอยู่ที่เดิมอ่ะไม่มองเลย รถชนนะรถตกนะ ตกเหวนะ
ไม่เป็นไรผมขับตรง
ไม่เอา
นี่คือความเกรียน
ลืมรักลืมรถนะครับลืมรักก็ลืมรถ
ใช่ฮะ
มันมีไฟตรงนั้นด้วยเหรอวะ
เอ้ยเปิดเพลงนี้ มันมีโอกาสที่เพลงจะเปลี่ยนนะถ้าเพลงเปลี่ยน เพลงเดิมเพลงเดิม โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดปกติ ไป
ไม่มีอะไร
ขวาขวาปะซ้าย
ขวาเอ้ยซ้ายซ้าย
ตอนแรกมันมีไฟอะไรนะ มันดูไม่น่าใช่ ถ้าเรื่องใหม่นี่ผิดปากกาผิดนะ
อ้าว
นั่นไงไม่บอกแล้วมันมีไฟ มันมีไฟอันนั้นน่ะตรงถนนน่ะ
ปกติไม่มีอ่ะ
ไม่มี บอกแล้วเริ่มใหม่โดนออก้า
โอ้ย เฮ้ยตกใจเลยไอ้เพลงนี้ตกใจหมดเลย แต่เพลงหายเพลงหาย เฮ้ย
ไปเถอะผิดจริงป่ะ
โคตรน่ากลัวขึ้น200เท่า
แม่งมาคืนเลยก็เอาเลยเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่
พอเหอะเบนออกเลย โอ้ย
น่ากลัวชิบหาย
ตกไปสี่รอบเลยนะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ออกเลย
เอาใหม่
ออกแล้ว
เอา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดี๋ยวรีเบตนะ
ขับรถตกเหวไปสองรอบแล้วสามรอบแล้วดิ
เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยไหม
เออเรื่องไหนวะ
ออกเลยออกเลย
โอ้กรีดกรีดดังลั่นเลยไอ้เฮ้ยเมื่อกี้เสียงนั่นนะเสียงเมื่อกี้แม่งตกใจกรีด
ไอ้
ไอ้วิ่งมานี่โอ้โห
อันนั้นไอ้นั้นไอโชว์สปีด
แล้ว
เด้งเด้งเด้ง
เป็นเกมที่โคตรสยองขวัญอะตอนแรกนึกว่าไม่เท่าไหร่นะตอนแรกนึกว่าเท่าไหร่แต่พอเล่นอย่างเงี้ยโอ้โห
เมื่อกี้
น่ากลัว
วิ่งมาอ้า
เนาะ
เออ
ไอ้วิดีโอไม่หายไปไหนวะ
เล่นเกมนี้ว่า B N V C O Die
ไม่อะ
โคตรมันเลย ใครเดินวนมากับตุย
มา
สองคนนะ